สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เกมวันนี้จะพูดถึงประเด็นของคู่ชิงชนะเลิศ เกมแรกระหว่าง Golden State Warriors เปิดบ้านพบกับ Boston Celtics นะ ผมจะไม่recap เกมนะ วันนี้ผมจะเข้าประเด็นหลักๆเลยนะครับ เพราะเชื่อเหลือเกินว่าคนส่วนมากเนี่ยได้ดูบาสเกมเดียวกันอยู่นะครับ เล่าคร่าวๆเนี่ยตอนแรกนะแฟนโกลเด้นเนี่ยบรรยากาศนะโอ้โหแฟนโกลเด้นเขาเฮเฮเฮคือทีมเขาเล่นดีมากแล้วเขาคิดว่าแบบคงจะชนะแต่ quarter แรก แต่ว่าไอ้ Boston Celtics เนี่ยเหนียวไม่ยอมตายตามตื้อตลอดเกาะแต้มได้ สี่ แต้ม สอง แต้ม สี่ แต้ม สอง แต้ม quarter ที่สาม Golden State Warriors มือติดไฟเลย ยิงหนีห่างไป สิบห้า คะแนน แต่ว่าไอ้ Boston Celtics ก็เกาะไว้จบ สิบสอง คะแนน quarter สาม ตอนนั้นเนี่ยผมคิดเลยนะ ก่อยละ ผมคิดว่ายังไง Golden State Warriors ก็เป็นแชมป์นะ เอ้ยก็ต้องชนะในเกมวันนี้ ผมมองว่า สิบสอง คะแนนเนี่ย Golden มีสิทธิ์ชนะ ซึ่งเปิด quarter สี่ มา กลายเป็นว่าพอเขาเอาใช่ป่ะ พอ quarter สี่เขาเอาตัวจริงไปพักเนอะเขาจะปล่อยสำรองลงบ้างผสมเอาเคอรี่ไปพัก พอเอาเคอรี่พักเท่านั้นแหละ กลายเป็นว่าจาเรนบราวน์เจาะรัวๆเลยปุ๊บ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  run แป๊บเดียวกลับมาเสมอ แล้วก็ยิง สาม แต้มรัวๆ ยิง สาม แต้ม เจ็ด ลูกติด ไม่พลาดเลย quarter สี่ กลายเป็นว่าไอ้สามคะแนนเนี่ยพาบอสตันกลับมานำแล้วก็ชนะเฉยเลย จบที่สกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยแปด ประเด็นหลักๆเลย ประเด็นแรกเลยนะครับในเกมวันนี้ ผมมองว่าเรื่องของ turnover ผมไม่ชอบ turnover ของ Golden State Warriors หลายต่อหลายลูก มีหนึ่งลูกที่มันแบบมันคาใจผมมากๆอ่ะ ย้อนไปใน quarter ที่ สาม เหลือเวลา หนึ่ง นาที สามสิบห้า วินาที Golden State Warriors นำอยู่ สิบห้า คะแนน rebound บอลได้ จอร์แดนพูเลี้ยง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 ไป เลี้ยงไปให้เจสันเททัม steal จาก สิบห้า แต้มเนี่ย สมมุติถ้าขึ้นไปเนี่ย แล้วคุณได้สกอร์เนี่ย เป็น สิบเจ็ด แต้มเหลือนาทีนิดๆ หรือขึ้นไปเผาเวลาเนี่ย ก็ยังทำให้ถ้าจบ quarter ที่ สาม เนี่ย ห่างสัก สิบห้า หรือ สิบเจ็ด เนี่ย มันจะใสมากเลยนะ โอกาสจะกลับมามันจะยากนะ จอร์แดนพูเลี้ยงไปแบบ เลี้ยงแบบไม่ระวังตัว สุดท้ายเจสันเททัมเขา steal ไป ตีตื้นมาจาก สิบห้า เหลือ สิบสอง เล่นเนี่ย play นั้นเนี่ยไล่ไล่มา สิบห้า เหลือ สิบสาม แล้วจี้มาเหลือ สิบสอง เหลือ สิบ อะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่าวันนี้จอร์แดนพูเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเล่นบาสไม่ละเอียด ประสบการณ์ในรอบชิงอย่างน้อย วันนี้เขามี turnover ถึง สี่ ครั้ง เดมอนกรีนชุดตัวเก๋าตอน quarter ที่ สี่ เนี่ย quarter ที่ สี่ ที่ชี้เป็นชี้ตายเนี่ย Golden State Warriors turnover ไปถึง สี่ ครั้ง ส่วน Boston Celtics เนี่ยเขาคุม turnover turnover ครั้งเดียว ภาพรวมทั้งหมดเนี่ย Golden State Warriors เนี่ย turnover สิบสี่ ครั้ง และหลายต่อหลายครั้งเนี่ยมันเป็น turnover ทำลายโมเมนตัมตัวเองทำลายจังหวะให้ Golden State Warriors เนี่ยไม่สามารถฝังบอสตันได้ พอเขา turnover ไอ้บอสตันมันก็ฟื้นกลับมา อันนี้แหละเป็นหนึ่งประเด็น ตอนนี้ Golden State Warriors ต้องไปคุม turnover ให้ดี ตอนนี้ turnover ยังเยอะกว่านะครับ ประเด็นที่สองเนี่ย พูดตามตรงนะ ไม่ได้พูดเอาใจเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ผมมองว่ารูปเกม Golden State Warriors ดีกว่านะ แล้วก็ quarter ที่ สี่ อ่ะ มันชนะกันได้เพราะ สาม คะแนน มันชนะกันเพราะ สาม คะแนนของ Boston Celtics เลย คือ Boston Celtics ใน quarter ที่ สี่ อ่ะ โอเค โมเมนตัมมันเหวี่ยงไปฝั่ง Boston Celtics เพราะว่าเจเลนบราวน์เนี่ยมัน top form มันได้ สิบ คะแนนในช่วงต้น quarter ที่ สี่ แล้วก็ตามตีเสมอได้ ตอนนั้นเนี่ย คือนึกออกไหม Golden State Warriors นำสิบสอง แล้วอยู่ดีๆโดนตีเสมอเนี่ย ใจมันก็แกว่ง โมเมนตัมมันก็เหวี่ยงไปอยู่ฝั่งบอสตัน และคราวนี้พอใจเขามาเนี่ยเขายิงกันไม่พลาดเลย quarter ที่ สี่ เนี่ยอัลฮอฟอร์ดเนี่ยยิง สาม แต้มไป สอง ลูกไม่พลาดเลย เจเรนบาวยิง สาม ลง สอง มาคัสสมาร์ทยิง สอง ลงสองอาเดริกไวท์ยิง สาม ลง สอง แล้วก็มีพิชชาร์ดอีก หนึ่ง ลูก รวมทั้งหมดใน quarter ที่ สี่ เนี่ย พวกเขายิง สิบสอง ลูกลง เก้า field goal เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห แค่ เก้า สาม ก็ ยี่สิบเจ็ด แล้วอะยี่สิบเจ็ด คะแนนมาจาก สาม แต้มทั้งนั้น แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่อง สาม คะแนนนะ อันเนี้ยผมมองว่าแพ้ชนะเนี่ย ไอ้สามคะแนนเนี่ยมันทำงานตอน quarter ที่ สี่ อันเนี้ยต้องยกให้ Boston Celtics ว่าทำได้ดีจริง ๆ แต่ผมผมขอแย้งนิดนึงนะ เล็กๆนะ คือฝากไว้ให้คิดแล้วกันว่า ไอ้ตอน quarter ที่ สี่ อ่ะ มันจะมี สอง ลูกที่มันไม่ควรลง ที่มันเดลิกไว้อ่ะแบบยิงแบบตกใจยิงใส่หน้าป้องกันอ่ะ แล้วยิงลงอ่ะ ลูกนั้นอ่ะผมว่าค่อนข้างโชคดี แล้วก็อัลฮอฟอร์ดเนี่ยมีอยู่ลูกนึงที่เคทอมสันเขาอยู่ใกล้ๆ ก็ไม่คิดว่าเขาจะยิงลงเขาก็ยิงลง ผมมองว่ามันมันเป็นโมเมนตัมอะไหลไปทางเขาด้วย แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่อยากชื่นชมเรื่อง สาม คะแนนเนี่ย ช่วงก่อน quarter ที่ สี่ เนี่ย ระหว่างเกมเนี่ยอัลฮอฟอร์ดเนี่ยก็ยิงประคองทีมมาตลอด เดริกไวท์วันนี้ก็ยิงประคองทีมมาตลอด ผมมองว่า สาม แต้มของ สอง คนนี้ก็มีส่วนสำคัญต่อเกมมากๆ ประเด็นที่ สาม ประเด็นที่ สาม ถ้าต้องเลือก Man of the Match เนี่ย ผมบอกเลยนะ Man of the Match เนี่ย ผมเลือกไม่ถูก ตอนนี้ Man of the Match เนี่ยในใจผมนะ มี สาม คน คนแรกเลยคือเจเรนบาวเจเรนบาวเป็นคนที่ทำให้เกมนี้กลับมาสู่เกม เล่นได้ดีมาก quarter ที่ สี่ทำสิบกว่าคะแนน แล้วก็ทั้งเกมนะ quarter ที่ สี่ นะทำสิบกว่าคะแนน แล้วก็ทั้งเกมเนี่ยเจเรนบาวทำไป ยี่สิบสี่ คะแนน ห้า assist เจ็ด rebound field goal สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ยิง ยี่สิบสาม ลง สิบ นี่คือคนที่เปลี่ยนเกมนี้ก็ได้ ผมมองว่านี่คือปัจจัย X เพราะผมมองไว้ละ ซึ่งเจเลนบาวเนี่ยเขาบุกใส่ฝั่งฝั่งเคทอมสัน เคทอมสันเนี่ยเขาเขายังขาไม่ค่อยดี จับไม่ค่อยอยู่หรอก แล้วก็เปลี่ยนตัวประกบมาเจอเดมอนกรีนเขาก็เผาได้ ตอนนี้นี่คือหนึ่งการบ้านนะ Golden State Warriors จะหยุดเจเรนบาวยังไง อันนี้ต้องไปดูดูปัญหาเนี้ย ผมดอกจันเล็กๆแล้วกัน ผมคิดถึงอีโกโดล่าอยากให้อีกี้มาจับ ผมคิดว่าอาจจะพอจับกันได้ ประเด็นที่ สอง นะ คนที่ สอง ที่ควรได้ Man of the Match เนี่ย ผมมองว่าเป็นเดลิกไวท์เดลิกไวท์ในวันนี้เจสันเททัมนี้ โอ้โห ออกทะเลไปไกลเลย แต่เดลิกไวท์สม่ำเสมอตั้งแต่แรก ฟอร์มการเล่นนี่คือแบบเซอร์ไพรส์มากๆ เดลิกไวท์ในวันนี้นะครับ มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน มี สาม assist แล้วก็ผมชอบตอนท้าย quarter ที่ สี่ ผมบอกว่ามาคัสสมาร์ทเนี่ยไม่รู้ว่าจะจับเคอรี่อยู่ไหม แต่พอเดริกไวท์มาจับเคอรี่เนี่ย มันไม่ได้อยู่หรอก แต่มันก็พอจับได้ มันพอตามกันได้ ไซส์ตัวขนาดมันตามกันได้ ผมมองว่าเรื่องที่ป้องกันเคอรี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง factor เหมือนกัน ส่วนคนสุดท้ายเนี่ย คนที่น่าให้ Man of the Match เช่นกันเนี่ย ก็เป็นอัลฮอฟอร์ด อัลฮอฟอร์ดทั้งเกมนะครับ สม่ำเสมอมากๆ พี่ใหญ่ของเราวันนี้ทำไป ยี่สิบหก คะแนนนะ แล้วก็มี หก rebound มี สาม assist สาม คะแนน ยิง แปด ลง หก field goal เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อัลฮอฟอร์ด คืออัลฮอฟอร์ดเนี่ย จังหวะที่เขามาเขายิงในช่วงเวลาสำคัญสำคัญทำให้ทีมเนี่ย คือตอนที่ Golden State Warriors จะหนีแบบ สิบ สิบเอ็ด คะแนน สิบเอ็ด คะแนนจะขึ้น สิบห้า หรือจาก สิบห้า จะไป ยี่สิบ เนี่ยอัลฮอฟอร์ดเนี่ยจะยิงตีตื้นมาเหลือหลักเดียวตลอด ตลอดทั้งเกมเลย แล้วก็ช่วง quarter ที่ สี่ เขาเป็นคนยิงพาทีมขึ้นนำ เรื่องลูก clutch shot จังหวะสำคัญสำคัญเนี่ย วันนี้ผมก็ยกให้อัลฮอฟอร์ด เอาเป็นว่าข้อนี้ผมฝากถามคุณเลย คุณให้ใครเป็น Man of the Match สามคนนี้เจเรนบาวหรือว่าเป็นเดริกไวท์หรือว่าเป็นอัลฮอฟอร์ด คอมเมนต์บอกกันนะครับ ส่วนประเด็นที่ สี่ เนี่ย ขอพูดถึงฝั่ง Golden State Warriors บ้าง Golden State Warriors นะครับ ไม่มีอะไรต้องเสียใจเลยแม้แต่นิดเดียว วันนี้มันคือมันคือความผิดพลาดแบบคุณช็อตไปเองดื้อๆใน quarter ที่ สี่ เรื่องแรกสเตฟเฟนเคอร์รี่ในช่วงแรกฟอร์มแบบโอ้โห ปีศาจมากๆ ทั้งเกมนะครับสเตฟเฟนเคอร์รี่ทำไปทั้งหมด สามสิบสี่ คะแนน ห้า assist ห้า rebound สาม แต้ม ยิง สิบสี่ ลง เจ็ด field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ quarter แรกเนี่ยยิงติดๆกันเนี่ย top form มากๆ ถ้าผมอันนี้ผมคิดเองนะ ตีต่างนะ ถ้าเคอรี่ลงนานกว่านี้ quarter สี่พักเขาน้อยลง ให้เวลาในสนามเขามากขึ้น ลองสังเกตดูเวลาเคอรี่ไปพักเกมจะรวน อันนี้ก็ต้องปรับหรือควรจะเพิ่มเวลาลงเล่นของเคอรี่ให้มากกว่านี้ ตอนนี้เขาลง สามสิบแปด นาที ควรจะใช้เขาเกินกว่านี้ไหมหรือยังไง อันนี้ก็ต้องไปทบทวนดู แต่ว่าเคอรี่เนี่ยในช่วงแรกนะ ถ้ารักษาฟอร์มในช่วงแรกไว้นะ นี่คือ Final เอ็ม วี พี นี่คือผู้เล่นที่เล่นได้ดีที่สุดในเกมวันนี้นะ รวมถึงคนที่ สอง ของ Golden State Warriors อิกกี้ อิกกี้เนี่ยไม่อยู่ในความคิดผมเลยนะ ไม่อยู่ในความคิดเลยว่าเขาจะได้ลง กลายเป็นว่าเขาได้ลง แล้วมาจับเททัมจับได้ดีด้วย ไม่ใช่ว่าป้องกันแบบไม่ใช่ว่าลงมาแล้วไม่มีประโยชน์อะไรลงมาเล่นเกมรับดี ป้องกันได้เชื่อมบอลได้ และทำคะแนนได้ด้วย อีกกี้วันนี้มี เจ็ด คะแนนนะครับ แล้วก็มีอีกสาม assist ถือว่ามีประโยชน์ต่อเกมวันนี้มากๆ แล้วก็วิลแชมเบอร์เลนจีนแดงนะครับออโต้พอตเตอร์จูเนียร์เนี่ยหายบาดเจ็บกลับมา วันนี้มี สิบสอง คะแนน ยิง สาม คะแนน ยิง ห้า ลง สี่ field goal แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี้ถือว่าไม่ธรรมดานะ ผมถึงบอกว่าแล้ววิกิน วันนี้วิกินก็ top form ทำ ยี่สิบ คะแนน แล้วก็มี ห้า rebound ผมเลยมองว่าฝั่ง Golden State Warriors เนี่ยไม่มีอะไรต้องเสียใจเลย วันนี้พวกคุณน่ะเล่นได้ดีแล้ว แล้วตัวผู้เล่นหลาย ๆ คนเนี่ยมันพิสูจน์ว่ามันเล่นได้ แต่เหลือเพียงเพียงแต่ว่าจะปรับจูนเกมยังไง วันนี้มันพลาดกัน quarter ที่ สี่ อย่าลืมนะครับว่าคุณยังไม่มี แกรี่เพตันทูวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะใช้เขาจังหวะไหน ยังไม่ได้หยิบจับมาใช้ ผมมองว่าฟอร์มโดยรวมของผู้เล่นของโกลเด้นเนี่ย และเล่นแบบนี้ไม่แย่ถือว่าสู้ได้ ประเด็นสุดท้ายขอชื่นชมอัลฮอร์ฟอร์ดนะครับ นักบาส เอ็น บี เอ คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า อย่าให้เราเนี่ยคนเรานะ อย่ามองข้าม อย่าประมาท คนที่อยากได้แชมป์แรก คนที่มีความกระหายอยากได้แชมป์แรก เขาบอกว่าวันนี้ฟอร์มการเล่นของอัลฮอร์ฟอร์ดเนี่ยที่วันศุกร์นี้นะครับเขาจะอายุ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งอัลฮอร์ฟอร์ดเนี่ยมีความกระหายในเกมนี้มากๆ เขาทั้งเล่นเกมรุก ทั้งคอยเล่นเกมรับ แล้วก็คอยดึง stretch four ใช่ไหมดึงตัวประกบว่างๆ ไปยิง สาม แต้มไกล ดึงเดมอนกรีนออกจากโซน อันนี้มันมันเป็นฟอร์มที่ดีมากๆ แล้วก็อัลฮอร์ฟอร์ดเนี่ยดูมีความหิวอยากจะได้แชมป์จริงๆ เจสันเททัมวันนี้ฟอร์มการเล่นเกมรุกเนี่ยมันมันจะบอกว่าออกทะเลก็ไม่ได้อะเพราะว่า Golden State Warriors เนี่ยเขาเน้นเจสันเททัมคุณต้องเจอวิกกินตามประกบ ถ้ามีการสกรีนเปลี่ยนเนี่ยส่วนใหญ่คู่ที่เจอด้วยก็จะเป็นเดมอนกรีน การจะผ่าน สอง คนนี้ไปเนี่ยมันก็ยากลำบากมากๆอ่ะสองคนนี้เป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดี แต่ว่าเจสันเททัมเนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี่ยวันนี้ก็ฝืด หมายถึงว่าการทำคะแนนเนี่ยก็ฝืดไปพอสมควร แต่ข้อดีคือวันนี้เจสันเททัมเนี่ยเขาไปเปลี่ยนบทบาทตัวเอง เขากลายไปเป็นคนสร้างเกม คนจ่ายบอลวันนี้มี สิบสาม แอสซิสต์ถ้าเขาเขาได้พูดกับตัวเองนะ เขาบอกว่าถ้าเขาจะฟอร์มแย่อย่างเงี้ยแล้วทีมจะชนะเขาโอเค ขอแค่ทีมเขาชนะก็พอ แต่สื่อก็มองว่าเขาเชื่อเหลือเกินว่าเจสันเททัมเนี่ยจะไม่แป๊กแบบนี้ตลอดหรอก เพราะมาตรฐานเจสันเททัมเนี่ยมันทำระดับ สามสิบ คะแนนอยู่แล้ว ก็รอดูเกมหน้าว่าจะแก้ยังไง หนึ่ง จะจัดการเจเรนบาวยังไง สอง เททัมจะแก้ยังไงให้กลับมาเล่นได้ สาม สเตปจะใช้ยังไงให้มากกว่านี้ แล้วก็จะหยุดสเตปยังไง ผมว่าสเตปเนี่ยถ้าเขาไม่ถูกแบบไปพักนานนะ เขายังมีฟอร์มต่อเนื่องนะ ผมว่าเขายังยังเครื่องร้อนอยู่นะ ผมมองว่าเกมหน้ายังเป็นเกมที่น่าดูแล้วก็ยังดูไม่ออกด้วยนะครับ การชนะในเกมวันนี้มันชนะกันที่ สาม คะแนนของ quarter สี่ ผมมองแบบนั้นนะ ไม่รู้คุณคิดเห็นอย่างไรหรือมีประเด็นอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ แต่ว่าใครยังไม่ดูเกมนี้คือเกมที่คุณภาพมากๆ และไม่ควรพลาดนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ